พวกเราทีมงาน notebookfocus.com
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เมื่อวานหาย
เมื่อวานต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่งยวด
ครับไม่รู้จะโดนไล่ออกหรือเปล่า
ครับผม สวดยอดเลย
คืออยู่ดีๆผมก็ไปกดลบ
ไม่ไม่พูดครับไม่พูดครับ
database
ไม่พูดครับ
ไม่เป็นไรผมยอมรับผิด
มันเกิดการกีดข้อง <laughs> ขัดข้อง
ไม่ขัดข้องอะคือคือ คือเห็นแล้วล่ะกดอะ
<laughs> ครับผม
แต่ตอนนั้นคือคือก็มันเป็นตอนตีห้าไงมีคนปลุกขึ้นมา
อ๋อ
แล้วกดผิดแล้วลบข่าวหายหมดเลย
ครับผม
เมื่อวานก็เลยนั่งหน้าตาตื่นอัพข่าวกันสามสี่คนไม่พูดไม่จา
ยำข่าวกันกระจายเลยครับ
ใช่ครับจนเว็บกลับมาเป็นปกติ
แน่นอนครับ พวกเรานี่ใช้เวลาเพียงสามชั่วโมง
ก็ตื่น สามชั่วโมงในการอัพข่าวเกือบสี่
ที่นอนเล่นครับ
ที่นอนเล่นครับ
ครับผม
ก็ไม่เป็นไร คลิปก็ไม่ทำงานก็ไม่ทำแถมไปลบของเขาอีก
ครับผม
ก็อย่าเพิ่งไล่ออกแล้วกัน
ตอนนี้ปกติแล้วปกติแล้วครับผม
ปกติแล้วเข้ามาดูได้ปกติผมจะไม่ลบแล้วเพราะว่า
ครับผม
backup ทุกวันแล้ว
ต้องต้องขออภัยไว้ที่นี่ด้วยครับ
ขออภัยครับ เงินเดือนไม่รู้จะเหลือเท่าไหร่เหมือนกัน
ครับผม
ไม่เป็นไรเข้าข่าวดีกว่าครับ
เข้าข่าวดีกว่าครับครับผม
เป็นไง
เป็นอะไรครับ
รู้จักไหมวันนั้นเราไปงานที่
ไม่รู้จักครับ
จบครับสวัสดีครับ
<laughs> เอาต่อครับต่อครับ
รู้จัก Windows Phone เจ็ด ไหมช่วงนี้
ช่วงนี้ก็ได้ก็งานที่เราไปเอส
อ่านั่นก็เป็น Windows Phone เจ็ดใช่ไหม
ที ซีไง ครับผม
จำได้ไหมว่าคนจาก Microsoft เขาบอกว่าเขาจะมาทวงบัลลังก์
จับไม่ได้ครับ
ไปหรือเปล่าเนี่ย
ไปครับ
งานทำไหม
ครับทำครับ
โอเค
เขาบอกจะมาทวงบัลลังก์คืน
อ๋อเขาจะมาทวงบัลลังก์คืนว่าเอ้ย หลังจากที่ห่างหายไปนานจะกลับมาพร้อมกับสิ่งที่ดีขึ้น
สิ่งที่ไม่คาดคิด
ในที่สุด
ก็
หลังจาก Windows Phone เจ็ด ออกมาประมาณหกสัปดาห์
ครับผม
มียอดขายไปแล้ว
สิบรายการ
สิบเครื่องไม่ใช่
<laughs> ครับผม
หนึ่งจุดห้า ล้านเครื่อง
หนึ่งจุดห้า ล้านเครื่อง
ล้านห้า
กระแสตอบรับนี่แบบสุดยอดนะเนี่ย
ไหม ใช่ทั่วโลกนี่ หนึ่งจุดห้า ล้านเครื่อง
ครับผม
แล้วแอปพลิเคชันที่เขามีเนี่ย ตอนนี้มีมากกว่า สี่พัน โปรแกรมแล้ว
สี่พัน แอป
สี่พัน แอปแล้ว
ครับผม
ก็อย่าไปเทียบกับตัวอื่น คือเขากำลังเพิ่งขึ้นพัฒนามา
เขาเพิ่งเปิดตัว
ซึ่งแต่ละโปรแกรมของเขาเนี่ยเขาบอกว่าแต่ละโปรแกรมเขามีความเสถียร
ครับผม
เป็นโปรแกรมไม่กิ๊กก๊อกว่าง่ายๆคือ
คือพูดง่ายว่านิ่งมาก
สี่พัน เนี่ยล้วน
นิ่งแทบไม่ขยับเลย
เครื่องค้าง
ครับผม
Microsoft โทรละ
ครับผม
น่าจะโทรมาด่าเราละ
ครับผม
คือเขาบอกว่าแนวโน้มนี่กำลังเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
สุดยอดมาก
น่าสนใจน่าสนใจคือแบบ ตอนนี้มีคนสนใจมาก เพราะว่าเป็นไง Windows เจ็ด แบบบนพีซี
ๆก็ก็อย่างที่เราเข้าใจกันนะว่าตั้งแต่ไหนแต่ไร Windows นะ
ใช่ Microsoft Microsoft
มันก็ มันคุ้นหูคุ้น่ชื่อมาตั้งแต่แรกคนก็ใช่ใช่
ใช เหมือนเป็นมิตร เป็นมิตรกับเรา
เหมือนเป็นกิ๊กเราเลยทีเดียวครับผมอะไรอย่างนี้
เป็นกิ๊กเราทีเดียวพอมันมาอยู่บนมือถือบนสมาร์ทโฟนแล้วก็
ใครก็อยากได้นะ
แน่นอน
ก็เป็นธรรมดาสะดวกในสะดวกสบายบายการใช้
ก็เตรียมเตรียม ใช่ เตรียมเงินกันไว้ให้ดีๆ
เตรียมไว้ทำไมครับ
อาจจะมีสักเครื่องสองเครื่องที่เป็น Windows Phone เจ็ด
อ๋อ
น่าสนใจมาก
ครับผมอยากใช้ หกจุดห้า ครับ
หกจะกลับไปทำไมครับ
ครับผม
เขามาทวงบัลลังก์แล้วครับไปข่าวต่อ
อ๋อ Windows Phone เจ็ด
ไป
โอเคไปข่าวต่อไปดีกว่า
อ่าข่าวต่อไปดีกว่า ยุคนี้
ยุคไหนครับ
ยุคนี้แหละ
ปลายต้นปีหน้าเป็นต้นไป
อ่า ไม่ตั้งแต่เดี๋ยวนี้เอาแบบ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 
ช่วงนี้เลยอ่าตอนนี้เลย
แบบ อ่าช่วงนี้เลย สมัยสมัยนี้เขาแบบเน้นบางใช่ไหม อะไรอะไรก็บาง
ครับผมเสื้อผ้าก็บางครับเดี๋ยวนี้ซี
คือ ใช่
ทู นี่เน้นมาก
แน่นอนเห็นนะ
ชอบมาก
เปลี่ยนเรื่องก่อน
ครับผม
เดี๋ยวมันจะติดเรท
ครับผม
ก็ โน้ตบุ๊กแต่ละเครื่องเดี๋ยวนี้ก็บางลงเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับผม
เทรนด์ปีหน้าเขาบอกว่าโน้ตบุ๊ก Acer Asus Lenovo Asus
อัดอุดครับ
Asus
เอซุส
อ่าเพิ่งทำไป
ครับผม
แล้วก็เขาบอกว่าสามยี่ห้อสามแบรนด์เนี้ย
ครับผม
เขามีแบบ
แรงบันดาลใจ
เหมือนกับเป็นแรงบันดาลใจมาจาก macbook Air ว่าเฮ้ยมันบางกว่ามันต้องดีกว่า
เอ้ย อ๋อ
เขาก็เลยบอกว่าปีหน้าในปี สองพันสิบเอ็ด เนี้ยเขาจะเน้นโน้ตบุ๊กในแบบ
ครับผม
Ultra Thin
เอาตุ๊กตรึน
ใช่ Ultra Thin
เอาตุ๊กตรึน
ต้องทำปากกริน
ตึน
อ่าเหมือนเขาบอกว่าจะเน้นเน้นบาง
ครับผม ความบาง
ซึ่งเขาคาดว่าจะมาแทนซีรีส์ Timeline ของ Acer ใช่ไหม Acer เขามีทำใช
หมายถึงของ Acer เนี่ยเขาจะผลิตรุ่นใหม่ออกมาแท่นซีรีส์ไทม์ไลน์
ใช่ คือเมื่อคือตอนที่ไทม์ไลน์ออกมาใหม่ๆอ่ะ
ครับผม
คือแบบคนอยากได้มาก เพราะว่ามันทั้งหรูทั้งบางแล้วก็อึด
อึดด้วย
ใช่
ครับผม
ซึ่งก็ต้องมาดูว่าปีหน้าเนี่ย
ซีรีส์อะไรออกจะมาออกมาใหม่
โน้ตบุ๊ก ใช่ แล้วมันจะบางขนาดไหน คาดว่าจะบางประมาณไหนครับ
ครึ่งนิ้วก้อย
ครึ่งนิ้วก้อย
ครับผม
เวลาเปิดทีต้องเอาแหนบคีบขึ้นไหมครับ
<laughs> ครับผม
ก็ดี
ดึงแรงนี่ก๊อกเลยครับผม
ก๊อกเลย ก็ลองดูว่าปีหน้าจะเป็นยังไง
ครับผมก็ติดตามสามค่ายดังนี้ให้ดีว่าจะทำรูปแบบออกมาเป็นยังไง
ใช่เขา ใช่ ต้องต้องดังแน่
ถ้ามีข่าวข่าวข่าวคืบคืบหน้า
เราจะบอกไหม
ไม่บอก
ไม่บอกก็ไปหาดูกันเองครับ ครับ
<laughs> บอกสิครับเราจะรายงานปกติอย่างนี้เลยอะไรอย่างนี้
มาบอกเราเราจะบอกครับใช่ครับ ไปข่าวต่อไปไหม
ครับผม
ครับ มาวันนี้พานวัตกรรมใหม่
ครับผม
ถุงมือนินจาจาก thanko
ผม thanko ด้วย
มาจากญี่ปุ่นนินจานี้เขามีต้นกำเนิดมาจากญี่ปุ่น
ครับผม
ใช่ไหม อ่าเขาบอกว่าผลิตออกมาเนี่ยเพื่อรับฤดูหนาวนี้
สุดยอดเลย
ช่วงนี้หนาวไหมช่วงนี้ประเทศเรา
ร้อนมาก
ร้อนมาก
ครับผม
ญี่ปุ่นเขาหนาวไง
โอ้โห
เขาเลยต้องทำถุงมือพวกนี้คือแบบว่าคนพิมพ์ใช่ไหมมือมันหนาวมันพิมพ์ไม่ออก
อ๋อ
จากดูจากในรูปพอใส่ถุงมือนี้ก็พิมพ์ปุ๊บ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 
ปุ๊บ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 เลย
อ่าเขาบอกว่า
มือล่องหนเลย
มือล่องหนเลย
เร็วจัด
ใช่เขาบอกว่าเนี่ยมันมีเครื่องกำเนิดความร้อนอยู่ในถุงมือเสียบแบบ ยู เอส บี
ติดผ่าน ยู เอส บี
ใช่ มีความร้อนให้มือเราอบอุ่นได้สูงถึง สี่สิบห้า องศา
สี่ห้าสี่สิบนี่ตั้งทิ้งไว้นี่ไข่สุกเลยนะครับ
ไข่สุก ก็คิดว่ามือเราก็
สุกตามไปด้วยครับ
สุกตามไปด้วย มือไหม้ใช่ไหม
ครับผม
เห็นเขียนว่ามือไหม้ด้วย
ครับผม
คนเขาลองใช้ดูว่ามันอบอุ่นจริงๆ
เออ
เราก็
ไอไอคือคือต้องบอกก่อนว่าถ้ามันอยู่ที่ประเทศอื่นที่เขามีหิมงหิมะอะไรเงี้ยตัวมือเนี้ยคงอบอุ่น
ก็ก็ ใช่
แต่ถ้าซื้อมาเล่นในเล่นในประเทศไทยแล้วสวมดู
ก็ คาดว่า
คงจะไม่แน่นอนครับ
มือไหม้ครับ
ครับผม
ก็ก็ไม่แน่เขาอาจจะชอบก็ได้แบบเสียบซื้อใส่ให้เป็นนินจา
อื
ไม่ต้องเสียบปลั๊กก็ได้
ม ครับผมมันเป็นฉายาอะไรอย่างงี้
แต่จริงๆเราก็เราก็ไปซื้อมาให้ดูใช่ไหม
เราก็สั่งตรงมาเลย
จากญี่ปุ่น
จากไหนครับ
จากตุรกี
จากตุรกีอีกแล้วประเทศนี้ผลิตอะไรเกี่ยวกับไอทีเยอะมากเยอะแยะมากมาย
ใช่เยอะเขาดีไงคือเขาแบบเศรษฐกิจเขากำลังรุ่งเรือง
อืมมูฮัมหมัด
มูฮัมหมัดซามารีใช่เป็นเป็นญาติกับมูฮัมหมัดซามารี
ซัมบาซัมบาเตย ครับผม ครับผม
ไปกันใหญ่เลย
ผลิตมาเป็นเป็นเครือเครือกับฮาคานซูเคอร์
ผลิตมาเป็น อ๋อ ไปไกลแล้วเป็นนักฟุตบอลใช่ไหมตอนนี้เขาเขาเลิกเล่นบอลมาทำถุงมือ
ครับผม ครับผม อ่ามาทำถุงมือ
เราก็เอามาให้ดูกัน
อ่าครับผม
เป็นไงครับ
ถุงมือนินจาครับ
ฮึบนี่มีฝุ่นด้วยครับ
ครับผม
เข้าจมูกครับ ไม่เป็นไรเราให้ดูกันชัดๆเป็นถุงมือนินจา
นี่ เราให้ดูกันชัดๆถุงมือนินจาครับผม
ผลิตจาก
ตุรกี
ตุรกี
ขนนี่ทำมาจาก ไม่อยากจะพูด
นึกไม่ออกคือตอนซื้อเขาไม่ได้เขียนคู่มือไว้ไงไม่งั้นเราก็
ทำมาจากหนังกิ้งก่ากาลาปากอส
หนังกิ้งก่ากาลาปากอส
ที่เกาะกาลาปากอสเท่านั้นครับผม
อ๋อ กาลาปากอสอยู่ตุรกีเหรอ
ไม่ใช่แต่เขาไปหามา
อ๋อเขาไปสั่งมาแล้วมาผลิตที่ตุรกี
มันหายากมาก
แหมกินเวลาเยอะนะแต่ถุงเท้าเนี่ย
แน่นอนเลย ขอบนี่จากลิงโคโลโคโมโด
ลิ้นโคโมโด
กิ้งก่าโคโมโดเลย
อ่าแบบราคาอยู่ที่เท่าไหร่ตัวนี้
ครับผม สี่สิบสองบาท
สี่สิบสองบาท
ครับผม
ใส่มือก็ได้ใส่เท้าก็ได้อุ่นเท้า
ครับผม อืม นี่เหนื่อยๆก็ปาดเหงื่อแล้วสุดยอดเลยจริงๆครับผม
โอ้โห มันจะดีเหรอ มีหน้าช่วงนี้สิวมา
แน่นจมูกมากเลย
จะจามเมื่อกี้ละโอเค
สุดยอดจริงๆครับผม
ผมว่าเอาออกดีกว่าไหม ไปที่ข่าวต่อไปก่อน
ครับข่าวจะจบแล้ว
จะจาม อ๋อจบแล้วครับ
ครับ โอเค
โอเคครับเป็นไงวันนี้
สุดยอดครับ
ไม่กล้าเอามือขึ้นเลย
ออกแล้วครับ
มันยังมีอะไรติดอยู่แหละกินเกินไม่เป็นไร ทนได้
ไม่มีนะครับ
ไม่มีพิสูจน์ได้ไหม ไปกันละโอเคพรุ่งนี้
พรุ่งนี้ทำไมครับ
มาดูกันใหม่
กับ
NF News
โดยทีมงาน notebookfocus.com ครับ
จบเร็วไปไหม
ก็คุณพูดอย่างนั้นผมก็ต้องจบดิ
โอเคไม่เป็นไรงั้นจบดีกว่า
ครับผม
พรุ่งนี้มาดูใหม่
อ่าพรุ่งนี้มีข่าวสารงสาระ
เยอะ
แน่นอนเลย
อ่าต้องมาดูว่าพรุ่งนี้จะมีอะไร
ครับผม
ครับ
พบกันใหม่กับพรุ่งนี้
สวัสดีไหม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ จริงนะเนี่ยไม่ได้เล่นไม่ได้แกล้ง
ครับผม
กินจริง
สุดยอดมาก
อืม